สะเทือนทั้งเอเชีย หนุ่มไทยคนนี้ยอดฟอลไอจีพุ่งทะยาน เจ็ด ล้าน ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงชาวไทยที่โด่งดังไปทั่วเอเชีย สำหรับวิน เมธาวิน โอภาสเอี่ยมขจร คู่จิ้นสุดฮอตของไบรท์ วชิรวิชญ์ ชีวอารี และเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาภาพยนตร์เรื่องเพราะเราคู่กัน The Movie ได้ลงจอให้เฟ้นๆได้รับชมกันไปเรียบร้อยแล้วบอกเลยว่าสร้างความประทับใจให้เป็นอย่างมาก จุดเริ่มต้นของเรื่อง เพราะเราคู่กัน The Movie มาจากซีรีส์แห่งปี เพราะเราคู่กัน สอง Together The Series และเพราะเรายังคู่กัน ถูกนำกลับมาอีกครั้งในรูปแบบภาพยนตร์ที่ร้อยเรื่องเข้าด้วยกันในแบบ Complete Edition ล่าสุดเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือ วิน เมธาวิน กับยอดการติดตามอินสตาแกรมทั้งสิ้น หกล้านเก้าแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด คน ทำแฟนๆต่างลุ้นและเชียร์ให้ยอดทะลุสู่ เจ็ด ล้าน follower